สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูยางนะคะ ที่เป็นเชื้อราเราจะรู้ได้ยังไงว่ายางเราติดเชื้อรานะคะ ลักษณะของยางติดเชื้อราก็คือจะมีการทิ้งกิ่งนะคะลำต้นจะมีตัวสีดำๆอันนี้เป็นหนักมากเลยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ยางจะเป็นปัญหาตายนึ่งไม่สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ค่ะ ต้นมันจะแตกมียางไหลออกมา แล้วก็ตัวราก็จะกินไปจนถึงข้างบนเลยค่ะ ดูจากสภาพแล้วถ้าเกิดว่าไม่แก้ไขนี้ก็อาจจะไม่สามารถที่จะกรีดได้ต่อนะคะ แต่พอดีไปเจอสูตรของครูสะเอ็มค่ะ ครูสะเอ็มบุญเสนาสูตรหนึ่งนะคะ เห็นว่าสามารถจะรักษาตัวนี้ได้ดีมากเลยของลุงสะเอ็มที่ทำไว้นะคะ น้ำยางออกเยอะมากเลยอยากได้เหมือนลุงสะเอ็มบ้าง ก็เลยจะลองเอามาทดลองดูค่ะ ว่าเป็นยังไง แต่ลุงสะเอ็มได้มีการทดลองมาแล้วก็น่าจะโอเค ก็เลยจะต้องมีการใช้ตรงสูตรหนึ่งก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นราหนักมาก ถ้าพอหลังจากที่รักษาราได้แล้วเราก็จะใช้สูตร2ในการช่วย เพราะว่าสูตร2ก็คือทั้งป้องกันเชื้อราแล้วก็ช่วยบำรุงยางไปในตัวด้วย แต่ตอนนี้ต้องใช้สูตร1ก่อน เพราะว่าดูแล้วเป็นเยอะมากเลยค่ะ โดยการฉีดของสูตรของครูสะเอ็มนะคะ แนะนำให้ฉีดตอนช่วงที่มีความชื้นนะคะ เพราะว่าตัว EM จะได้ขยายเชื้อได้ แล้วก็สามารถที่จะมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นค่ะ อันนี้เป็นลักษณะยางที่เริ่มเป็นเชื้อรานะคะ ก็คือเมื่อเป็นเชื้อราแล้วจะเกิดปัญหาเปลือกแตกนะคะ ต้องมีการแซะเอาเปลือกตรงนี้ออกก่อนนะคะ ก่อนที่จะฉีดตัวน้ำหมักของครูสะเอ็ม เพราะว่าถ้าไม่แซะออกนี้เชื้อราอาจจะแอบอยู่ทำให้ประสิทธิภาพของตัว EM น้อยลงนะคะ ยังไงก็ไปทำดูกันนะคะ ลืมกดติดตามนะคะ เราจะมีการทดลองการแก้ไขปัญหาในสวนยางมาลงคลิปเรื่อยๆค่ะ